มาเช็คดวงรายวันผ่านพลังงานไพ่ยิปซีประจำวันพุธที่ 24 มกราคม 2567 นะครับ ซึ่งตรงกับวันขึ้น 14 ค่ำเดือน 2 ปีเถาะนะครับผมหรือเดือนยี่นะครับ ก่อนที่จะไปรับฟังคำพยากรณ์นะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์นะครับ กด save กดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์นะครับ คลิปนี้ให้เป็นธรรมทานนะครับ คอมเมนต์เพื่อรับพลังงานบวกๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และครูบาอาจารย์เพื่อเปลี่ยนพลังงานชีวิตของคุณเองนะครับผมใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ดีนะครับ ให้คอมเมนต์ว่าน้อมรับพลังงาน แต่ถ้าใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ไม่ดีให้คอมเมนต์ว่าขอเคลียร์พลังงานนะครับผมสีนำโชควันนี้จะเป็นนะครับสีเหลืองอ่อนนะครับ สีขาว สีแห่งการอุปถัมภ์ก็คือ สีไข่มุกนะครับ และก็สีฟ้านะครับผมส่วนสีที่ห้ามใช้ในวันนี้เลยนะครับ ก็คือสีชมพูนะครับผมเลขนำโชคสำหรับวันนี้นะครับก็คือเลข 5 เลข 6 นะครับ เลข 8 เลข 9 เลข 1 และเลข 2 นะครับผมใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์มีค่าเปิดดวงชะตาอยู่ที่ 599 บาทนะครับ ใครสนใจนะครับ คนที่ชมทาง TikTok กดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ของอาจารย์เข้าไปโอนเงินจองคิวกันเอาไว้ก่อนได้เลย ส่วนคนที่ชมทางแพลตฟอร์มอื่นๆ คุณสามารถติดต่อได้ทาง inbox ของแต่ละแพลตฟอร์มเอาไว้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าใครที่กดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ของอาจารย์เข้าไปแล้ว แล้วมันไม่ไปนะครับ ก็นะ กดติดตามเอาไว้แล้วก็ส่งข้อความเข้ามาได้นะครับผมโอเค พุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดนะครับ ใครที่เพิ่งรับชม อย่าลืมกดติดตามโปรไฟล์ให้กับอาจารย์ไว้ในทุกๆแพลตฟอร์มที่คุณได้เห็นนะครับ ส่วนคนที่ชมจนจบขอให้ประสบความสำเร็จนะครับ โอเค มาท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับไพ่อยากจะบอกอะไรได้ไพ่7ไม้เท้า วันนี้กิจการงานของคุณนั้น ต้องเผชิญกับ สิ่งที่ท้าทายคู่แข่งนะครับนะบางทีตัวคุณเองนั้นต้องใช้แรงกายแรงใจนะครับ ต้องสู้ต้องลุยนะครับ ถึงจะประสบความสำเร็จได้การเงินก็เช่นกันวันนี้นะครับ ต้องออกแรงหน่อยเนาะทำเองนะครับ เหงื่อไม่ตกไม่ค่อยได้ตังค์สุขภาพให้ระวังอาการ ปวดเมื่อยตามไขข้อตามข้อกระดูกนะครับ โดยเฉพาะกระดูกสันหลัง ความรักคนโสดนะครับ ช่วงนี้นะครับ บางทีรักใครชอบใครก็ไม่ค่อยราบรื่นสักเท่าไหร่เนาะก็นะครับต้องมีความขยันครับผมนะ คนที่มีคู่ครับให้ระวังนะครับในอารมณ์ของคุณบางทีคุณก็ขี้หงุดหงิดไปหน่อยเนาะนะครับ อาจจะทำให้ นะครับมีเรื่องมีราวกันในครอบครัวได้ วันนี้ขอพรขอโชคลาภให้จัดหิ้งพระให้สะอาดนะครับ แล้วก็ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ สายพญานาควันนี้จะได้ มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นมานะครับผมแล้วก็พระพิฆเนศปางประทานพรจะดีมากครับผม ท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับ ได้ไพ่นะฮะ3เหรียญวันนี้กิจการงานของคุณเริ่มมีการปรับตัวที่ดีขึ้นนะครับโดยเฉพาะคนที่ทำค้าทำขายนะครับก็ถือว่านะวันนี้จะพอมีกำไรอยู่บ้างการเงินก็เช่นกันนะครับ วันนี้การเงินก็ถือว่าเริ่มมีการปรับตัวที่ดีขึ้นนะครับ พอมีรายได้พอมีเงินเข้ามาบ้างนะครับสุขภาพนะครับช่วงนี้ให้ระวังเรื่องของการพักผ่อนไม่ค่อยเพียงพอนะครับนะดูแลร่างกายกันด้วยเนาะ ความรักคนโสดนะครับช่วงนี้นะมีคนมาชอบนะครับมีคนเข้ามาขายขนมจีบนะครับ คนที่มีคู่ครับวันนี้นะฮะมักจะมีเรื่องที่ไม่ค่อยลงรอยกันเลยนั้นใจเย็นๆหน่อยนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้นะครับ องค์พระพิฆเนศปางประทานพรนะครับจะได้ ผ่านอุปสรรคและปัญหาไปได้อย่างแน่นอนนะครับการ ท่านที่เกิดในวัน อังคารครับ ได้ไพ่6ไม้เท้า6ถ้วยนะครับวันนี้กิจการงานของคุณถือว่าเป็นไพ่ที่นะบ่งบอกถึงความเมตตามีผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์ช่วยเหลือนะครับ ลูกน้องบริวารเชื่อฟังเป็นอย่างดีวันนี้งานจะประสบความสำเร็จการเงินก็เช่นกันวันนี้ถ้าติดขัดเรื่องของการเงินจะมีผู้ใหญ่เข้ามาช่วยนะครับจะพอมีโชคลาภเข้ามาบ้างนะครับ สุขภาพนะฮะวันนี้ดูแข็งแรงการเจ็บป่วยใครที่เจ็บป่วยอยู่ก็จะดีขึ้นดีขึ้นเป็นลำดับนะครับความรักคนโสดนะครับในช่วงนี้มักจะได้เจอคนที่ต่างวัยหรือต่างเชื้อชาติเข้ามานะคนที่มีคู่นะครับในช่วงนี้ให้ระวังความขี้งอนความ ขี้ใจน้อยของตัวคุณเองนะครับแต่จริงๆแล้วไม่มีอะไรวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระพิฆเนศปางขี่หนูนะครับจะได้ ดึงดูดความสำเร็จให้เกิดขึ้นกับตัวคุณเองได้นะครับท่านที่เกิดในวัน พุธกลางวันและกลางคืนได้ไพ่นะครับ The Wheel of Fortune เป็นไพ่แห่งการ เปลี่ยนแปลงนะครับวันนี้จะได้รับสิ่งดีๆเข้ามานะครับโดยเฉพาะในเรื่องของ งานนะครับการเงินก็เช่นกันนะครับในวันนี้เนาะจะมีโชคลาภนะครับนะการเงินพอมีพอได้ต้องเก็บไว้หน่อยนะครับสุขภาพนะฮะให้ดูในเรื่องของการเจ็บป่วยนะครับ ในเรื่องของโรคเก่าๆที่จะกลับเข้ามานะความรักคนโสดนะครับวันนี้กำลังจะได้เจอคนที่ถูกอกถูกใจที่เข้ามาในชีวิตของคุณเองนะครับ แต่ก็ระวังคนเก่าจะกลับมาด้วยนะครับคนที่มีคู่นะครับวันนี้ความรักในครอบครัว อุปสรรคและปัญหาก็มีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะครับทุกอย่างเริ่มดีขึ้นนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภพุธกลางวันนะครับให้ไหว้พระปางอุ้มบาทนะครับนะและพระแม่ลักษมีนะครับพุธกลางคืนไหว้พระปางป่าเลไลและพระแม่ลักษมีเช่นเดียวกันนะครับผม ท่านที่เกิดในวัน พฤหัสบดี ได้ไพ่7เหรียญนะครับวันนี้กิจการงานของคุณนั้นดูค่อนข้างจะเหนื่อยนะครับนะเพราะว่างานนั้นต้องทำเยอะเลยนะครับนะกว่าจะได้อะไรมาแต่ละทีนะการเงินก็เช่นกันนะครับในช่วงนี้นะมีการปรับตัวที่ดีนะครับผมแต่ว่าต้องเหนื่อยต้องออกแรงหน่อยนะ สุขภาพครับให้ดูในเรื่องของการพักผ่อนนะบำรุงร่างกายกันด้วยเนาะ ความรักคนโสดนะครับช่วงนี้ยังไม่สมหวังนะครับนะก็ คนรักก็ยังรู้สึกว่ายังงองแงงกันอยู่นะคนที่มีคู่นะครับวันนี้ปัญหาความรักก็มักจะเป็นปัญหาเก่าๆเดิมๆที่เข้ามานะครับ วันนี้ขอพรขอโชคลาภนะให้ไหว้องค์พระพิฆเนศปางประทานพรและ นะครับพระปู่พญานาคนะครับจะได้สมหวังเนาะ ท่านที่เกิดในวัน ศุกร์ครับ ได้ไพ่ The Hierophant นะฮะเป็นไพ่พระสังฆราชนะครับโอ้วันนี้กิจการงานของคุณนั้นจะมีผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์และช่วยเหลือนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เป็นฝ่ายวิชาการงานนั้นต้องคิดให้เยอะหน่อยนะครับ การเงินนะครับวันนี้ยังไม่ค่อยมีเงินสักเท่าไหร่นะได้มาก็นะครับมักจะต้องใช้จ่ายอยู่เป็นประจำนะวันนี้เงินไม่ค่อยได้เก็บนะครับโชคลาภยังไม่มี สุขภาพนะฮะวันนี้ให้ระวังในเรื่องของอาการลำไส้กระเพาะอาหารไม่ค่อยดีนะครับผมความรักคนโสดนะครับโอ้ตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยอยากให้ใครเข้ามาเลยนะครับนะแต่ว่าจะมีพ่อสื่อแม่ชักแนะนำคนมาให้ คนที่มีคู่นะครับวันนี้ปัญหาที่คุณเจออยู่ก็นะครับมีโอกาสปรับตัวที่ดีและทำให้ ปัญหาของคุณนั้นเริ่มเบาบางลงบ้างนะครับผม วันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้นะครับพระแก้วมรกตหรือว่าสมเด็จพระจารย์โตพรหมรังสีนะครับจะได้เสริมดวงเสริมโชคลาภนะครับ ท่านที่เกิดในวันเสาร์ครับ ได้ไพ่นะครับ Wheel of Fortune นะครับวันนี้กิจการงานของคุณนั้นถือว่า มีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นนะครับค่อยๆปรับตัวเนาะการเงินก็เช่นกันนะครับวันนี้ปัญหาจุกจุกจิกจิกในเรื่องของ ค่าใช้จ่ายก็พอมีบ้างโชคลาภพอมีแต่ยังเก็บเงินไม่ได้นะครับ สุขภาพนะให้ระวังอาการปวดตามข้อนะครับข้อขาข้อเข่าเนาะ ความรักคนโสดวันนี้จะได้เจอคนที่ถูกอกถูกใจจะมีคนเข้ามานะครับขายขนมจีบให้กับเรานะครับคนที่มีคู่วันนี้ความรักของคุณนั้น เริ่มดีขึ้นนะครับนะแต่ต้องระวังเรื่องความขัดแย้งเรื่องของการพูดกันไม่ค่อยรู้เรื่องสักนิดๆหน่อยๆนะครับวันนี้ต้องค่อยๆทำใจวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ขอกับ องค์พระพิฆเนศปางประทานพรนะครับนะจะได้มีความสุขและความสำเร็จนะครับขอบคุณทุกท่านนะถ้าชอบก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับนะวันนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ